สวัสดีครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ รอบค่ำนะฮะ เปิดคลิปด้วยโจรี่กับพี่กวักทองนะครับ เมื่อกี้เพิ่งให้แมวเรเซ็ต <coughs> แทมมี่พี่แทมมี่อยู่ข้างนอกมายาวๆเลยนะครับ วันนี้ให้พี่แทมมี่ลองปรับตัว กับแมวใหม่นะครับ โซดา เอ้ยโซดา แชมพูครีมนวดนะ ก็ ทำได้ดีนะครับ แม่ติ่มซำนี่ให้อยู่ในกรงก่อนนะครับ อาจจะให้อยู่ในกรงสักวันถึงสองวันนะครับแย่ยิ้มสวยให้เหมือนเดิม ครับ ตาดีขึ้นครับ ดูฮะถ้าไม่มีน้ำตาแล้วเนาะ น่าจะโอเคแล้วครับแต่ขอดูสักวันสองวันนะครับ ปลาปลาทูปลาทูอ่ะปลาทูก็เสียงกลับมาแล้ว วันก่อนเสียงหายหายไปนะครับ เสียงแบบแอะไปแล้วเสียงหายไปเบาๆนะครับ ก็เลยเก็บตัวก่อนนะครับ อีกสักวันสองวันนะลูกนะเดี๋ยวออกมาลูกปลาทูสบายดีนะครับ อ่า พี่บาลาบาลาตาเป็นไงบ้าง โอ้ตาใสเลย ไม่มีน้ำตาแล้วอ้อนดูอ้อนดูบาลาอ้อน บาลานะครับจ๋านี่ โอ้เดี๋ยวนี้ติดคนแล้วนะครับ ชอบคนฮะบาลารักคนเลยล่ะอ่าแต่ว่าเวลาเปิดได้มีขี้กลัวบ้างนะครับ เป็นแมวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยมากนะครับบาลา อืมตาใสละดูตาโอเคมากเลยฮะขออีกสักวันสองวันนะลูกนะเช็คอาการร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวให้ออกมาอยู่เพื่อนๆเหมือนเดิมลูก ครับอันนี้เป็นแมวล็อตที่เก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะพี่พัตเตอร์พี่พัตเตอร์ได้ออกรอบเช้า อยู่รอบเช้าประมาณ โอ้หลายหลายหลายชั่วโมงอะครับ น่าจะเกินสี่ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ พี่พอตเตอร์แข็งแรงแข็งแรงดี แมวส้มตัวปึ๊บเลยดูอ้วนแบบอ้วนตับเลยฮะ แล้วก็คึกมากเมื่อกี้เล่นกับเขานะครับ เอาเอา เอ่อไม้ตกแมวมานี่แบบตะครุบสุดยอด อารมณ์นี่อยากเปลี่ยนกรงให้เขาเหมือนกันฮะรู้สึกตัวตัวนางใหญ่มากอยากจะให้นั่น พี่แต้มบุญพี่แต้มบุญนะครับ เหมือนเดิมครับบุคลิก <laughs> ดู แทมมี่แทมมี่เอลเอลเอล ยื่นมือให้ดมหน่อยดมหน่อยแทมมี่ดมนิด ดมหน่อยได้ไหมงองอดมดมดมแขนหน่อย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 แล้ว ไม่ดมไปแล้วขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย <laughs> ค่อยๆตะล่อมจับจับแทมมี่อ่ะดมแล้วดมแล้วดมแล้วให้จับไหม ไม่ให้จับไปแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ให้จับนะครับต่อไปนี่โจลี่เริ่มเดินตามนะครับเพราะเมื่อกี้ให้แมวเลียไปครับเลยเดินตาม แต่ก็ดีขึ้นครับโดยรวมเวิร์กเหมือนกับมันเริ่มเรียกว่าอะไรเห็นกันจนชินนะฮะ ศิลปะนิสัยว่าจะเข้ากับคนได้แค่ไหนก็อีกเรื่องนะครับแต่ดูแล้วก็พอเริ่มไว้ใจคนมากขึ้นก็โอเคใช่ไหมอ่ะยื่นมือให้ให้โจลี่หน่อยดมปึ๊บหนึ่งที่ ไม่สนใจเดินออก <laughs> ตัวนี้มาแทรกแทนนะฮะ พี่กวักพี่กวักส่วนพี่กวักเดี๋ยวนี้หายห่วงครับลูบได้ฮะเต็มที่แต่ถ้าเกิดนางไม่ชอบให้ลูบบริเวณโคนหาง ลูบโคนหางมีหันมาตบครับอ่าแต่ถ้าลูบหัวปกตินี่ได้เลยครับพี่กวักนี่ดูเดินมาให้ ลูบได้เลยครับเกาข้างได้นะครับ ชอบ อืมแต่ถ้าเกิดจังหวะนางจะตบเนี่ยนางจะหันมามองหน้าก่อนหนึ่งทีแล้วก็หวดฟับเลยฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแรงนะครับไม่ได้ถึงกับแรงมากแค่แบบอย่ามาจับตรงนี้ฉันนะอะไรประมาณนั้น อ่ะพี่แต้มบุญก็โอเคดีนะครับ อืม คนสวยคนสวย อ่ะตอนนี้ในกรงนี้นะครับกรงไม้เป็นของโอล่า โอล่าตาเป็นไงบ้างนะครับก็โอ้ โอ้อยู่ตรงนั้นมองไม่เห็น นะโอล่าจ๋าซูมหน่อยซูมหน่อย ตาดูดีขึ้นนะครับเหมือนไม่ค่อยมีน้ำตาแล้วนะครับเมื่อก่อนตาด้านด้านขวาเนี่ยจะมีน้ำตา เหงา ว้าโอเค สายตรงสายตาดูดีขึ้น มาดมดมดมขา อีกวันสองวันนะลูกอ่าตาใสตาใสดีครับเปิดตาเต็มเต็มเต็มวงนะครับเปิดตาวันก่อนตาด้านขวาก็จะลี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 หน่อยนะฮะแล้วมีน้ำตานี่ดูไม่มีน้ำตาแล้วครับโอเค อีกสักวันสองวันนะลูกก็ย้ายเขานะครับให้มาอยู่กรงนี้เลยฮะ กรงให้มาอยู่กรงไม้ <laughs> เดินกองเกือบจะโดนเหยียบ อ่า ต่อไปเอ่อเบลล่านะครับเบลล่าก็มาอยู่ที่นี่นะครับเหมือนกันเบลล่าหาถ่ายยังไงดีเนี่ยให้เห็นเธอ อ่าเบลล่านะครับ เบลล่าวันนี้ก็ตาดีขึ้นครับชัดเจนมาเลข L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  อยู่นะครับ ก็ สุขภาพดีฮะคิดว่าพรุ่งนี้อ่ะเต็มที่ไม่เกินมะรืนนะครับจะปล่อยเขาถ้าทิศทางมาอย่างนี้นะฮะตัวแข็งแรงดีนะครับ เพื่อสุขภาพของทุกคน เบลล่า อ่าต่อไปแชมพูครีมนวดครีมนวดนี่เอาอยู่ข้างล่างครีมนวดเมื่อกี้ปล่อยเขาเดินแล้วนะครับเพิ่งเอาเขาเก็บกลับเข้าไปเมื่อกี้ นี่ฮะติดคนแล้วฮะมาเรียกจ้าครับขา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 นี่อยากออกมาแล้วครับครีมนวดนี่ติดคนแล้วฮะ แต่ว่าก็ยังมีระยะกลัวบ้างนะการปรับตัวเดี๋ยวแล้วปรับตัวกับคนไม่ยากนะครับครีมนวดอัปเดตนะครับส่วนแชมพูเมื่อกี้ผมก็นั่งนั่งอยู่ตรงตรงบันไดเนาะเอ้ยไม่ตรงบันไดตรงเก้าอี้เนาะเขาก็แอบออกมาที่ระเบียงผมก็ไม่ทันได้เห็นนะตอนแรกนึกว่าเป็นตอนแรกนึกว่าเป็นครีมนวดสรุปเป็นแชมพูแชมพูก็ยอมออกมาแล้วนะครับออกมาเดินอยู่ที่ข้างนอกนะครับแต่ว่าพอเจอผมเดินเข้าไปก็วิ่งหนีพรวดพราดเนี่ย ทำท่า ออกกำลังขวนเล็บกำลังขวนเล็บ วันนี้ฉันรบกวนเธอเธอเดี๋ยวนี้ แม่แชมพู นะครับตัวผู้นะครับตัวผู้แชมพูนะครับ แต่ขี้กลัวครับด้วยเป็นเป็นแมวเป็นแมวขี้กลัวมากๆอืมโอเคครับ โอเคโอเค อ่ะโดยรวมทุกตัวตอนนี้ทิศทางทุกอย่างดีขึ้นหมดนะครับสบายดีอะไรดีนะครับการปรับตัวของแมวก็เข้ากับคนได้ เอ่อเหลือ สองตัวนี้สองพี่น้องใหม่นะครับแชมพูครีมนวดนะครับเมื่อกี้ตอนปล่อยตอนปล่อยครีมนวดก็ปล่อยแทมมี่ด้วยหนึ่งตัวเพื่อเป็นการปรับดูว่าเออเขาเข้ากับแมวได้ไหมดูเขาไม่ผูกกันนะครับเป็นแทมมี่ก็ มีไป หลบหลบมุบมุบจ้องจ้องเขาบ้างนะครับตามภาษาเจ้าถิ่นนะฮะแต่โดยรวมแล้วก็เข้ากันได้ดีขึ้นไปนอนอยู่ได้แล้วแทมมี่ นะฮะโอเค ก็แมวล็อตนี้ก็เผื่อคนมาดูคลิปนี้นะครับแมวทุกตัวที่เห็นในนี้เป็นแมวรอบ้านนะครับยกเว้นน้องโอล่านะครับที่มีเป็นลูกของแม่มุกกับพ่อยอดนะครับฝากไว้ที่เหลือเป็นแมวจรอยู่นะครับเป็นแมวรอบ้านอยู่ในการอุปการะของมีพี่อาสาใจดีนะครับที่ดูแลน้องกลุ่มนี้อยู่เพื่อจะรอส่งต่อให้เขามีบ้านถาวรต่อไปนะครับใครที่สนใจอยากจะลองรับน้องแมวไปอยู่ด้วยนะครับเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเขานะครับติดต่อมาได้แล้วครับแมวทุกตัวตรวจโรคฉีดวัคซีนทำหมันหมดแล้วนะครับกินโรคสะอาดนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนตามโปรแกรมแล้วทุกครบทุกตัวนะครับอ่าอ่ายกเว้นล็อตนี้ล็อตนี้มาใหม่นะครับแต่ทำหมันแล้วนะครับฉีดวัคซีนเบื้องต้นเข็มแรกแล้วนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าวัคซีนโปรแกรมต่อเข้าโปรแกรมวัคซีนต่อไปนะครับอ่าตามนี้นะครับ สนใจทักมาได้นะครับบ้าน CuestHouse นะครับหรือว่าดูใน Facebook ก็ได้ครับ CuestHouse นะครับ โอเคสวัสดีครับ